ต่อไปก็ lapis เอ้า lapis ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็ขออภัย เป็นอย่างสูง ผมนึกว่ามันเปลี่ยน ต่อไป redstone ครับ เปลี่ยนด้วยเออ redstone โอเค ก็มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกก็ไม่มีแล้วนะครับ นี่ส่วนจะมีก็จะมีแต่พวกนี้ เรามาดูส่วนของไม้กันนะครับ ไม้ ไม้ก็จะเป็นนี้นะครับ ไม้ก็จะสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับดูครับปึ๊บ อันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ อันนี้ไม่เปลี่ยน ตัดไป ตรงนี้เปลี่ยนครับ ตรงนี้ นี่ก็เปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยน นี่ก็เปลี่ยนครับ รู้สึกว่ามีไม้เดียวนะครับที่ว่าไม่เปลี่ยน ก็คือนี่ครับ ไม้นี้ไม่เปลี่ยน เป็นไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ก็สำหรับ add-on หรือว่า Resource Pack นี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ